มีคำถามจากเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่ถูกแฟนนอกใจหรือทำลายความเชื่อใจนะคะ จนมันไม่มีแล้วนะคะ แล้วเราเนี่ยควรให้อภัยแฟนไหมหรือว่าควรรักษาความสัมพันธ์แฟนไหมนะคะ วันนี้นะคะป๋อมมี checklist จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ I love you but I don't trust you นะคะ มาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆตัดสินใจกันค่ะ ข้อ1นะคะเขาบอกว่าลองมองย้อนกลับไปในความสัมพันธ์ดูนะคะ ก็คือก่อนเกิดเหตุการณ์การนอกใจนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ดีไหมหรือว่าคุณอยู่กับเขาแล้วมีความสุขไหมก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ เรายัง happy กับความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม แล้วเขายังเป็นคนที่ตอบโจทย์เราอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าเขายังดีอยู่ยังตอบโจทย์อยู่ มันก็อาจจะคุ้มนะคะ ที่เราเนี่ยรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ หรือว่าพยายามจะยื้อความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ แต่ว่าถ้ามองย้อนกลับไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดีแบบที่คิดนะคะ อาจจะบั่นทอนจิตใจกันมานานแล้ว หรือว่าอาจจะมีการทำลายร่างกายหรือว่าทำลายจิตใจกันมานานแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็ไม่คุ้มที่จะยื้อหรือรักษาไว้ต่อไปนะคะ เพราะว่ากลับไปคบเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมอยู่ดีนะคะ ยื้อไปก็เหนื่อยใจเปล่าๆค่ะ ข้อ2นะคะ การนอกใจครั้งนี้เนี่ยทำลายทุกอย่างไหม บางทีความเชื่อใจอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักแล้วนะคะ แต่เขาเนี่ยเปลี่ยนไปหลังจากการนอกใจนะคะ นิสัยเขาเนี่ยเปลี่ยนไปทุกอย่างเลย จากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ และไม่ว่าเราจะพยายามรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้แค่ไหนนะคะ ยังไงเขาก็ยังเหมือนเดิม ยังไม่เปลี่ยนไปนะคะ และเขาก็ไม่ใช่คนที่ตอบโจทย์ชีวิตคุณอีกต่อไปแล้ว หรือไม่ใช่คนในแบบที่คุณอยากอยู่ด้วยอีกต่อไปแล้วนะคะ แบบนี้ยื้อไปก็ไม่มีประโยชน์ค่ะข้อ3นะคะคือเขาแคร์เราไหมว่าเรารู้สึกอย่างไรนะคะ เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเขาแคร์ความรู้สึกเราบ้างไหมนะคะ หรือเขาเนี่ยแคร์แต่ความรู้สึกตัวเอง อิงแต่ความสุขของตัวเองนะคะ แบบนี้เนี่ยเราก็ควรพิจารณานะคะ ว่าถ้าเขาเนี่ยยังแคร์แต่ตัวเองไม่ได้แคร์ความรู้สึกเราเลยนะคะ เราจะแคร์เขาไปเพื่ออะไร เราก็ไม่ควรยื้อเขาต่อไปแล้วค่ะและข้อ4นะคะคือเขาพยายามทำให้ความสัมพันธ์กลับมาดีไหมนะคะ เมื่อเกิดเรื่องนอกใจขึ้นแล้วเนี่ยเขาพยายามขอโทษคุณและยอมรับผิดแบบจริงใจไหมนะคะ หรือเขาเนี่ยพยายามสร้างความเชื่อใจให้กลับมากับคู่ของคุณไหม ข้อนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าเขาไม่ได้พยายามจะสร้างความเชื่อใจกลับคืนมา หรือไม่ได้รู้สึกผิดจริงๆนะคะ แบบนี้เนี่ยก็เหนื่อยเปล่า คุณก็ต้องกลับมาคิดแล้วค่ะว่าคุ้มไหมที่ยังจะมีเขาอยู่ต่อในชีวิตค่ะและนี่ก็คือ checklist จากหนังสือเล่มนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทบทวนกันดูได้นะคะว่าเราควรยื้อต่อไปไหมสำหรับคนที่กำลังเจอเหตุการณ์นอกใจอยู่นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังหาคำตอบไม่ได้นะคะ เรามีบริการ Love Stylist ค่ะ คอยแนะนำนะคะ แล้วก็หาทางออกให้กับเพื่อนๆว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ค่ะ เหมือนมีเพื่อนสาวคอยปลอบแล้วก็แนะนำอยู่ข้างๆเลยค่ะ ลองทักกันมาดูได้ค่ะ